วันนี้เวลา 18 นาฬิกาอย่าลืมชมทีมฮอง อันห์ ยาลาย จะพบกับซิดนีย์ เอฟซี นะครับในรายการ AFC Champions League 2022 ซึ่งฮอง อันห์ ยาลายนะมีโค้ชเป็นคนไทยก็คือซิโก้ เกียรติศักดิ์ เสนาเมืองครับ ก็ตั้งเวลาเตือนกันไว้เลยนะครับ ชมได้ที่แอปพลิเคชัน Eleven Sports นะครับ ในเวลา 17.50 น.เตะเวลา 18 นาฬิกานะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นวิสเซลโกเบกับคิชินะครับ เราก็มาเชียร์ทีมวิสเซลโกเบกันดีกว่านะครับ ให้วิสเซลโกเบชนะนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับทีมของอุ้ม ก็จะแข่งกับชงบุกฮุนไดมอเตอร์นะครับ ก็ติดตามเชียร์กันได้ทางแอป Eleven Sports นะครับ